สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับท่านที่กำลังรับชมลุงล้านการเกษตรนะครับ วันนี้จะพา เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามลุงล้านนะครับ มาดูบอนสีอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้หลายวันหลายหลายเดือนแล้วนะครับ เพราะเคยลงคลิปไปครั้งหนึ่งนะครับ ตอนมันยังต้นเล็กๆอยู่ แล้วก็มีคนรู้ผู้รู้มาชี้แนะมามาคอมเมนต์นะครับว่า มันไม่ใช่บอนสีที่ชื่อว่าเรณูนครนะครับ เขาบอกว่าไม่ใช่เรณูนครนะครับ แต่ตอนผมสั่งเขามานะครับก็สั่งมาตอนที่เขากำลังไลฟ์สดขายนะครับผม ก็บอนสีจากอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็เป็นฟาร์มบอนอย่างดีนะครับเขามีตู้อบเยอะแยะของเขานะ เออ <coughs> ก็ตู้อบฟาร์มใหญ่ ชื่อเขาผมยังจำได้เลยนะครับเขาสั่งมาจากศรีราชานะครับ เขาก็ส่งมาให้ตอนต้นเล็กๆ มีสองใบนะครับ ต้นประมาณสัก ห้าเซนสิบเซนไอ้ไม่ถึงสิบเซนประมาณห้าหกเซนได้ครับ ต้นเล็กใบเล็กๆเท่าเหรียญห้าสิบนี่แหละ ผมมาเลี้ยงนึกว่าจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่ครับ เฝ้าทนุถนอมจนมันรอดมาครับ แล้วก็ลงให้เพื่อนๆได้ดู <coughs> ตอนนั้นยังต้นเล็กๆอยู่ ก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าไม่ไม่ใช่เรณูนครนะครับ แต่คนขายตอนเขาไลฟ์สด เขาบอกว่าเรณูนครเลยแหละครับ เขาบอกว่าเรณูนคร เพราะว่า เป็นบอนที่เขาเพาะจากเรณูนคร วันนี้ผมถึงกับว่าพอมันโตใหญ่ต้นใหญ่ขึ้นมาแล้ว ผมอยากจะให้ทุกท่านมาดูว่า มันใช่เรณูนครไหม จะใช่หรือไม่ใช่ใครที่รู้ก็บอกผมด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่ผมก็จะเลี้ยงต่อ เพราะว่ามันสวยดี เรามาดูใกล้ๆกันเลยครับ ว่ามันใช่เรณูนครหรือเปล่าให้ทุกท่านได้พิจารณาใบ ก้านใบต่างๆ สีมันตรงตามสเปค ตรงตามรูปลักษณ์อัตลักษณ์ของเรณูนครไหม เรามาดูกันเลย นี่นะครับทุกท่าน ใบของเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ใบแรกนะครับ ใบจะออกมาสีออกจากสีเหมือนสีประดู่ เหมือนสีประดู่ก็จะมีป้ายนิดๆอย่างนี้อาจจะยังใบไม่เต็มที่นะครับ นี่แต่ก่อนผมเลี้ยงในถุงอบ ผมออกมาเลี้ยงไว้หลังๆถุงอบก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ อาจจะสียังไม่สดเหมือนอยู่ในถุงอบนะครับผม นี่คือใบของเขานะครับผม แล้วก็มาดู นี่คืออีกใบหนึ่งนะครับ นี่อีกใบหนึ่งนะครับผม นี่ใบล่าสุดนะครับ โอ้นี่เดี๋ยวให้ดูอีกใบหนึ่งครับผม นี่จะเป็นอย่างนี้ นี่ใบล่าสุดนะครับ เขาจะออกมาอย่างนี้ ออกมาแดงๆอย่างนี้นะครับผม จะออกมาแดงๆอย่างนี้ นี่นะครับผม สีมันสีออกแดงอม เหมือนสีประดู่แหละครับพูดง่ายสีประดู่ หลังจากเราดูใบแล้วครับ มาดูก้านใบของเขาครับผม ใต้ใบเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนก้านใบเขาจะ สีดำอมเขียวเนาะ อาจจะเขียวก็เขียวไม่ จะเรียกสีอะไรก็ไม่รู้นะ เออ ก้านออกมาสีออกสีแดงๆ อมแดงนะ อมน้ำตาลนะ นี่นะครับผม นี่ก้านใบครับผม นี่นะครับให้ทุกท่านได้ดู ได้รู้จะว่าเอ๊ะมันใช่เรณูนครไหมผมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์ คนรู้จะได้พิจารณาว่าเออมันใช่เรนูเรณูนครแท้ไหม เออเหมือนที่ตอนที่เขาไลฟ์สดขายไหม แต่คนที่เขาไลฟ์สดเนี่ยเขาบอกบอกว่าเรณูนครนะครับแต่เขาเพาะจากเมล็ด นี่นะครับผมให้ทุกท่านได้ดูว่ามันจริงไหมจริงหรือไม่จริงไม่จริงผมก็จะเลี้ยงต่อนะครับเพราะการเลี้ยงต้นไม้บางทีเราเห็นสีสันมัน เราก็มีความสุขทางใจแล้วนะครับ เออเพราะว่า จะ เรณูนครแท้ หรือไม่ใช่เรณูนครก็ไม่เป็นไรครับผมเลี้ยงแต่ว่าอยากให้ผู้รู้ได้ดูว่ามันใช่หรือเปล่าครับ โอเคนะครับส่วนใบนี้ก็ หนอนเจ้ากรรมมากินนะครับแป๊บเดียว กินอย่างตัวแดงเป่งเลยนะครับ โอเคนะครับทุกท่านถ้าที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ นี่นะครับ